สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์ชยานนท์อวิกุลประเสริฐกับรายการ Heart of Sport เดี๋ยวค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมก็จะเป็น แมตช์สุดท้ายของฤดูกาลในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วนะครับ ก็มาถึงสถานการณ์ลุ้นแชมป์กันในนัดสุดท้ายอีกหนึ่งฤดูกาลของฟุตบอลอังกฤษกิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็อย่างที่ ทุกท่านทราบ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็นำเป็นจ่าฝูง เตะ 37 นัดมี 88 คะแนน ตามมาด้วยไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ก็ 37 นัดเท่ากันหมดแล้วนะครับ ก็มีอยู่ 86 คะแนน นะ ก็นัดสุดท้ายเตะพร้อมกันทุกคู่นะครับ ในเวลา 4 ทุ่ม ตามเวลาประเทศไทยนะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันทีมอันดับที่ 15 ซึ่ง ถึงแม้เอเวอร์ตันจะชนะก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ต่อให้ได้อีก 3 แต้มก็ไม่ขยับอันดับดีขึ้นมา เพราะว่า ห่างกันอันดับ 14 4 แต้มนะส่วนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมตอนนี้อยู่อันดับ 9 ถึงแม้ขุนค้อนจะชนะก็ไม่มีผลแล้ว เพราะว่าแต้มห่างจากอันดับ 8 <laughs> พญาผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ก็ประมาณ 4 แต้มถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งคู่ ถึงแม้จะชนะหรือแพ้ก็ไม่มีผล นะครับ อันดับก็เท่าเดิมนะแต่อันดับฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมีผลต่ออะไรเงินรายได้สนับสนุนจากทาง พรีเมียร์ลีกนะครับ เพราะแต่ละอันดับก็จะได้เงินลดหลั่นกันไป อย่างสมมุติ ได้แชมป์ได้100 ล้านปอนด์อย่างเงี้ยนะ อันดับ 2 ก็จะได้เท่าไหร่ 80 อย่างเงี้ยไล่ลงมาอันดับ 3 แล้วอันดับถัดๆไปก็รู้สึกจะห่างกันอันดับละประมาณ 5 ล้านปอนด์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ต้องขอ ประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เงื่อนไขอาร์เซนอลต้องชนะอย่างเดียว นะครับ ถ้าอยากเป็นแชมป์ แล้วก็ต้องรุ้นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ชนะ ขุนคอนเวสต์แฮม คือเสมอก็ได้หรือแพ้ก็ได้ แต่ห้ามชนะถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะก็จบนะครับ ก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 4 ก็จะสร้างประวัติศาสตร์นะครับในฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษที่ไม่เคยมีทีมใดเคยได้แชมป์4สมัยติดมาก่อน นะเมื่อก่อนเท่าที่ผมไปย้อนดู ข้อมูลนะครับ ก็มีอยู่ 6 ครั้งด้วยกันที่เคยมีทีมที่ได้แชมป์3สมัยติด อาจจะมีซ้ำกันบ้างอย่างถ้าผมจำไม่ผิดแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเคยได้แชมป์3สมัยซ้อนอยู่ 2 ครั้ง 2 ช่วงนะครับ แต่ก็มีเว้นวรรคไว้บ้าง มีเชลซีมาแทรกบ้าง มี อะไรอะ เลสเตอร์มาแทรก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็มีแมนยู2ครั้งลิเวอร์พูลก็น่าจะ2ครั้งนะผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีอาร์เซนอล มีแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย6ครั้ง นะครับ ที่เคยมีทีมเคยได้แชมป์ ลีกสูงสุดของอังกฤษนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นดิวิชั่น1จนมาเป็นพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี 92-93 มาเนี่ยมีอยู่ 6 ครั้ง 4 สโมสร นะครับ ที่เคยทำได้แชมป์3สมัยติด ถ้าปีนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้อีกก็ ต้องเคารพนับถือลอร์ดเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ จะเป็นสโมสรแรก ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเลยที่ทำทีมได้แชมป์ลีกสูงสุด 4 สมัยติดต่อกันนะ ส่วนในพวกกันโชเนี่ย โอ้โห พวกอะไรยูเว่อะไรเขากดกันไป 8-9 สมัยติด บาเยิร์นมิวนิก บุนเดสลีกาเยอรมันนี่ 11 สมัยติดอะไรประมาณอย่างเงี้ย ลียง 6 สมัยติดอะไรอย่างเงี้ยนะ ลีกฝรั่งเศสอะลีกเอิง เพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกไม่เคยมีการผูกขาดเกิน 3 สมัยนะครับ ต้องมีเว้นวรรคบ้างสักปี 2 ปีก็กลับมาได้แชมป์ใหม่อะไรประมาณอย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้น ก็จะมาดูกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีข่าวแฟนบอลอาร์เซนอลแถวทวีปแอฟริกานะครับ ก็ติดป้ายประท้วงกันแล้วนะครับว่า ให้เป๊ป <laughs> ออกไปจากพรีเมียร์ลีก <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับว่าจะยังไง ก็ต้องยอมรับว่าเขาเจ๋งจริงนะครับ ลอร์ดเป๊ปฤดูกาลที่แล้วก็ คว้าทริปเปิลแชมป์นะ ก็บอกได้เลยนะครับว่า สุดยอดกุนซือ แห่งยุคจริงๆนะสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาแต่แฟน The Gunner The Gooner ทั้งหลายก็ยังพยายามภาวนาให้เกิดปาฏิหาริย์สำหรับ แมตช์สุดท้าย ส่วน 3 ทีมตกชั้นก็แน่นอนไปแล้วนะครับ ก็มีเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดับคู่นะ แล้วก็มีเบอร์ลี่ แล้วก็ ช่างทำหมวกลูตันทาวน์เพราะลูตันตอนนี้ถึงแม้ จะชนะแต้มเท่ากับ Nottingham Forest อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าลูกได้เสียยังไงก็ตามไม่ทันแล้วเพราะรู้สึกจะห่างกันไม่ 11 ก็ 12 ประตู นะนอกจากยิงถล่มจริงๆเกิน 1 โหลนะก็จะรอดซึ่งปาฏิหาริย์ก็ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้น <coughs> ไม่มีผลอะไรแล้วส่วนสเปอร์ก็ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาดูบทสรุปพรีเมียร์ลีก กันในคลิปถัดไปอีกทีแล้วกันเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ สาวกเดอะกันเนอร์ทั้งหลายนะครับเราก็ต้องมาเอาใจช่วย ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับให้เกิดปาฏิหาริย์ เพื่อนผมต้นกุดอาชวินบอกว่า ดูดิปี 88 89 เรายังไปเอาแชมป์ที่แอนฟิลด์ได้เลยผมเลยบอกว่าวันนี้เพิ่งเจอนะครับ บอกไอ้ห่านั่นมันเตะเจอกันเองไอ้อย่างนั้นน่ะยังพอลุ้นไอ้นี่มันต้องไปหวังพึ่งชาวบ้านเขาและไอ้4ทีมที่ผ่านมาแม่งก็พึ่งไม่ได้สักทีมแล้วมึงยังมาพึ่งเวสต์แฮมเนี่ยนะเหี้ยสถิติก็ไม่ใช่ว่าจะดีเดอะไรนักหนาเลยนะ ถึงแม้เพื่อนต้นผมยังบอกอีกนะว่าเฮ้ยเตะนัดสุดท้ายเดวิดมอยเขาจะอำลาแล้วนักเตะมันต้องเล่นเต็มที่บอกถ้ามึงเตะในอัปตันพาร์คบ้านเวสต์แฮมก็ยังพอว่านี่มึงมาเตะเอติฮัดบ้าน Man city มึงอย่าไปหวังอะไรกับมันเลย4ทีมที่ผ่านมาหวังพึ่งแม่งก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ ทำใจนะครับก็ลุ้นกันสนุกนะครับในรอบหลายๆปีสำหรับ แฟนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ว่ามาลุ้นแชมป์เพราะฤดูกาลที่แล้วเราก็ลุ้นมาตลอดเหมือนกันแต่ว่ามาเป๋เอาช่วง 6-7 นัดสุดท้ายมา ก็หลุดนะครับมาสรุปสุดท้ายเราก็ถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งไป4แต้ม นะ ไอ้นั่นยังลุ้นฤดูกาลที่แล้วยังลุ้นไม่มันเท่าฤดูกาลนี้นะครับนะ ก็เท่ากับ บิ๊กบอสต้าเราก็ทำทีมมา3ฤดูกาลครึ่งนะถ้าจะนับเป็นฤดูกาลก็4อ่ะแต่จริงๆเพราะว่าไอ้ฤดูกาลแรกมันมาตอนครึ่งฤดูกาลแล้วนะ ที่มาได้แชมป์ FA ครับตอนท้ายฤดูกาล ก็ไม่เป็นไรคือถึงถ้าไม่ได้แชมป์จริงก็นักเตะจะถอดใจก็ขอให้ยัง อะไรอ่ะ มีความกระหื่นกระหาย นะอยากได้แชมป์เหมือนปีนี้อีกปีอย่าเพิ่งไปเอาความผิดหวังมา ลบ แรงบันดาลใจ นะก็เอาใจช่วยกันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับ 4 ทุ่มระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับท็อปฟรีสีน้ำเงินเอเวอร์ตันแล้วก็ ปล่อยเป็นโชคชะตาไประหว่าง เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับขุนค้อนเวสต์แฮม นะจะให้เปิด2จอดูผมก็ไม่รู้จะยังไงก็คงจะดูแต่ หน้าจอไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็มาตามลุ้นกันนะครับ นัดสุดท้ายเพราะลีกอื่นเขาตัดสินแชมป์กันไปเรียบร้อยหมดแล้วนะถึงแม้จะยังเตะไม่จบไม่ครบแต่เขารู้แชมป์กันไปแล้ว5ลีกใหญ่ๆ นะเหลือลีกอังกฤษอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นก็ มาว่ากันนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าหลังจาก จบแมตช์การแข่งขันพรีเมียร์ลีก นะครับ กับรายการ Heart of Sport ขอบคุณครับ จิกกรี